เริ่มต้นกันที่สถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่ภาคใต้โดยที่จังหวัดยะลา ชาวบ้านในตำบลท่าสาปอำเภอเมือง ยังทยอยหนีน้ำขึ้นมาอยู่ริมถนนสะพานยกระดับท่าสาปเนื่องจากระดับน้ำในชุมชนยังคงท่วมสูง บางจุดสูงถึง สอง เมตร การหุงหาอาหารค่อนข้างลำบาก ต้องคอยระวังสัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลาน อีกทั้งยังต้องเฝ้าดูลูกหลานพลัดตกจมน้ำ นายซาริยา เพอรัก ตัวแทนชาวบ้านท่าสาปหมู่ที่สี่เปิดเผยว่าน้ำหลากเข้าท่วมชุมชนตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ได้อพยพมาอยู่ที่จุดที่ทางการจัดไว้ริมถนน จากนั้นเริ่มย้ายกันขึ้นมาต่อเนื่อง เพราะระดับน้ำยังคงเพิ่มสูง กระทั่งคืนนี้ต้องพากันอพยพอีกรอบ เพื่อขึ้นมาอยู่บนสะพานซึ่งเป็นจุดสูงที่สุดของพื้นที่แล้ว
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ